ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อคืนนี้นะครับบอสโจเนี่ยผิดหวังกับน้องฮักแพงนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้นะครับเป็นคืนที่ 2 แล้วที่น้องฮักแพงเนี่ยขึ้นไปยืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นวันแรกของการไลฟ์สดด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้อ่ะใครได้ดูผ่านหน้าจอไลฟ์สด หรือว่าบรรยากาศต่างๆ บ้างที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ถ่ายทอดให้พวกเราได้ดูกันคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ วันแรกครับทุกคนถือว่าน้องฮักแพงทำออกมาได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าวันแรกเนาะทุกคนอาจจะมีความประหม่าเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีความตื่นเต้นเวทีนิดนึง เพราะว่าน้องก็ยังไม่ได้เจนเวทีนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้เนี่ยครับทุกคนล่าสุดเลยนะครับ ทางด้านบอสโจเนี่ยแอบผิดหวังนะ เพราะว่าเหมือนกับน้องเนี่ยจำสคริปต์ผิดใช่ไหมครับ แล้วก็ร้องผิดคีย์นะครับทำให้เหมือนกับเกิดความเขาเรียกว่าอะไรโดนตำหนิทางไลฟ์สดนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยบรรยากาศก็มีทั้งครูปอ แล้วก็แม่กั้นนะครับเข้ามานะครับให้ข้อมูลอะไรกับทางด้านบอสโจเนาะซึ่งบอสโจก็พูดว่าไม่รู้จะเด็กจะดุอะไรกับเด็กวัยเท่านี้นั่นเองครับทุกคน ซึ่งน้องฮักแพงเนี่ยก็ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลยเนาะน้องก็อ่ะเอาเป็นว่าส่งกำลังใจครับไปให้น้องด้วยกันแล้วกันครับสำหรับเมื่อคืนนี้เรียกได้ว่า อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยไม่ได้ดูในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับเมื่อคืนนี้ใครได้ดูบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยก็ชื่นชมน้องเนาะในเรื่องของเสียงร้อง นะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้น้องเนี่ยค่อนข้างได้รับรางวัลน้ำใจเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้เนาะเราก็ได้มีโอกาสได้ดูใน Facebook ของน้องนั่นเองครับทุกคนก็ดีใจกับน้องครับที่ก้าวเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วได้แบบว่าโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรได้การตอบรับดีมากๆเลย ก็ถือว่าเมื่อคืนนี้นะครับเป็นวันที่ 2 ของน้องเนาะทุกคนก็ขอให้น้องพัฒนาตัวเองครับพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนั่นเอง มีของอยู่แล้วนะ ต้องบอกว่าน้องฮักแพงเนี่ยเป็นคนมีของอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับยังไม่ได้ปล่อยของอะไรออกมานะ ทุกคนตอนนี้คือแบบว่าเราก็ยังได้ฟังเพลงที่น้องร้องเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ยังไม่ได้แบบสำหรับอุ้มอิ่มเองนะยังไม่ได้ว้าวอะไรมากครับทุกคนยังดูแบบเหมือนนักร้องทั่วไปหรือว่านักร้องปกติทั่วไปครับเพียงแค่ว่าน้องเนี่ยมี story ที่ทางด้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี story ทางด้านอายุยังน้อยนะครับแล้วก็มี story ค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตเหมือนกันนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับน้องฮักแพงคือมาดีแล้วต้องบอกว่ามาดีแล้ว แล้วก็เสียงร้องของน้องก็คือเกินวัยมากๆต้องบอกแบบนี้นะครับอายุเท่านี้เสียงร้องได้เท่านี้ได้แบบนี้ถือว่า โหปังแล้วนะ ถือว่าปังแล้วนะครับสำหรับฮักแพงนะ
ทำเอา FC
แฟนคลับนะครับเข้าไปส่งกำลังใจเนี่ยโอ้โหในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องหลักคือเยอะ มากๆ ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ได้มีโอกาสไปไล่อ่านคอมเมนต์นะครับ บางคนก็บอกว่าให้โอกาสน้องนะครับ พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ สู้ๆน้องฮักแพงนะครับ ให้โอกาสพัฒนาตัวเองต่อไป ตอนนี้ถือว่ามาดีแล้วนะครับ FC แฟนคลับก็จะไปเข้าไปคอมเมนต์ในทำนองนี้มากกว่านะครับทุกคนเนาะก็เอาเป็นว่าส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะถือว่าตอนนี้คือมีแม่กั้นนะครับดูแลแล้วน้องก็ห่างพ่อห่างแม่เนาะ คือต้องบอกว่ากำลังใจอย่างเดียวเลยครับก็คือจาก FC แฟนคลับนะครับกำลังใจของน้องเนี่ยนะครับทุกคนก็คือได้จาก FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องกันเยอะๆครับทุกคนในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะต้องบอกว่านะเราก็เห็น ความพยายามเนาะของฮักแพงความสู้นะครับแล้วก็ความที่แบบอยากจะอยู่ บนสายอาชีพของนักร้องนะครับเราก็เนาะเอาเป็นว่าเด็กมีความฝันนะทุกคนและที่สำคัญคือน้องมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลด้วยนั่นเองครับทุกคนนะสำหรับครูแบ้ของเรานะก็บอกว่า นะเป็นศิษย์ครูแบ้แล้วกันเนาะสำหรับน้องฮักแพงนะเมื่อคืนนี้ก็คือน้องก็น้ำตาซึมกันไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แฟนคลับเนี่ยค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันเพราะว่าบอสโจคือพาดหัวข่าวเลยแบบว่าผิดหวังกับน้องฮักแพงคืออุ้มอิ่มข่าวกระแสตื่นมาก็ต้องแบบรีบมาดูเลยว่าผิดพลาดอะไรยังไงตรงไหนนะครับเราก็ไปดูแล้วว่าครูปอเนี่ยก็ได้มีการมาอธิบายแล้วว่าเหมือนกับเป็นการ ถ้าไม่มีคนมายุ่งกับสคริปต์นะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อคืนนี้อุ้มอิ่มไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรเนาะสำหรับการสคริปต์หรือว่าน้องจำเนื้อผิดหรือว่าอะไรต่างๆนะครับทุกคนก็ ต้องให้โอกาสน้องกันครับทุกคนเนาะสำหรับน้องฮักแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือว่านะเมื่อคืนนี้ก็ได้กำลังใจจาก FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีเยอะเหมือนกันครับทุกคนเนาะแฟนๆก็คือให้รางวัลน้ำใจน้องเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็จะเดินทางนะครับไปให้กำลังใจเนาะทางด้านบอสโจอุ๋งอิงนะครับเดี๋ยวไปให้กำลังใจน้องฮักแพงด้วยเหมือนกันครับทุกคนเนาะถือว่ามาสู้ไปด้วยกันกับทางด้านองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสู้ไปด้วยกันกับพี่อุ๋งอิงนะครับสู้ไปด้วยกันกับทางด้านบอสโจนั่นเองครับทุกคนช่วงนี้คือเห็นน้องฮักแพงเนี่ยออกช่องใหญ่บ่อยมากนะครับเพราะว่าคือมีประเด็นหลายๆประเด็นนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยอาจจะผิดพลาดบ้างนะครับไม่เป็นไรเนาะให้กำลังใจน้องกันนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไป เขาเรียกว่าอะไรนะเข้าไปใน กลุ่มบ้านฮักของน้องนะครับก็เห็นคนแบบว่าแชร์แล้วก็ให้กำลังใจน้องกันเยอะมากๆเลยสำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับก็นะบอสโจคือดุลูกเบาๆเนาะเมื่อคืนนี้นะครับดุลูกสาวอีกคนนึงเบาๆนะครับแล้วก็ เป็นแบบให้กำลังใจซะมากกว่านะครับสำหรับเมื่อคืนนี้เนาะสำหรับผู้บริหารนะครับ ก็ผิดพลาดกันได้ครับทุกคนเนาะแล้วน้องก็เพิ่งขึ้นไปบนเวทีแบบ ครั้งแรกๆด้วยนะครับ เป็นวันที่ 2 เองครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้มีการไลฟ์สดกลุ่มปิดครับ อาจจะโดนตำหนิในเรื่องของสคริปต์หรือว่าในเรื่องของเสียงร้องหรือให้ไปปรับปรุงพัฒนาอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปในกลุ่มปิดใช่ไหมครับทุกคนสำหรับคนที่ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูนะครับในเรื่องของคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าให้โอกาสน้องกันนะสำหรับน้องฮักแพงครับ น้องก็ยังเด็กมากเลย 16 ปีแล้วนะครับ ทุกคนก็พัฒนายังพัฒนาได้อีก นะครับยังไปได้ไกลนะครับสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะเราก็เห็นแววแล้วแหละ เห็นแววความตั้งใจความมุ่งมานะของน้องนะครับ ทุกคนที่จะก้าวมาเป็นศิลปิน แล้วก็อยู่ภายใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งต้องบอกว่าโหทุกคนจับจ้องนะในทุกย่างก้าวเลยไม่ว่าจะทำอะไรเนาะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ สำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็อ่ะวันนี้นำเสนอข่าวเรื่องนี้นะครับครูปอก็คือจริงจังมากนะเมื่อคืนนี้นะครูปอเป็นคนดูสคริปต์นะครับให้กับน้องฮักแพงแล้วก็ให้กับศิลปินทุกๆ คนด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าปีนี้เนาะเป็นปีทองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นปีแบบโซเชียลมากๆ ไม่ว่าใครจะขยับเขยื้อนไปไหน หรือไม่ว่าใครจะทำอะไรนะครับ ก็อยู่สายตาเนาะอยู่ในสายตา ของชาวเน็ต หรือว่าอยู่ในสายตาของ คนที่ เสพโซเชียลอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านบอสโจด้วยก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าบอสโจเนี่ยเอาเวลาไหนนอนบ้างนะในแต่ละวันนะครับทุกคนเนาะเห็นบอสโจแบบ นอนไม่กี่ชั่วโมงอะ่ะแล้วก็ต้องตื่นเช้ามาอีกแล้วสำหรับบอสโจนะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงด้วยกันแล้วกันนะครับ ใครที่ดูในไลฟ์สดกลุ่มปิดเมื่อคืนนี้ อย่าลืมมาเล่าบรรยากาศให้ทางอุ้มอิ้มฟังด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็มาเล่าให้กันฟังได้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้คอมเมนต์มาได้คนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เหมือนกำลังจะฝนอีกแล้วครับทุกคนแล้วฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ